สวัสดีครับ ตอนนี้หนูระบายสีอยู่
ครับ โอ้โฮ สีอะไรครับ
สีเล็ก
สี red ครับ
มารวมกันเลย
อื้อฮือ เก่งมากเลยลูก โอ้โฮ ตอนนี้อาเธอร์กำลังฝึกฝนมัดมือน้อยๆนะครับ กล้ามมือ มัดน้อยๆนะ ในการระบายสีอยู่นะครับ อื้อฮือ ชอบไหมครับลูก
ชอบ
ชอบครับ
ชอบอันนี้มาก
อ๋อ เป็นสีเทียนนะครับ โอ้โฮ อันนี้ระบายง่ายเลย อา
ไม่เห็นอันนี้หมด
อ๋อ เขาเป็นสีขาวลูก อืม เก่งจังเลย โอ้โฮ ถ้าไม่มีสีขาวแล้วเราย้ายไปวงอื่นได้นะครับ เอาเปลี่ยนสีไหม เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อน นู่นใช้มือนู้นครับ ใช้มือขวานะ มือซ้ายไม่เอานะ ใช้มือนี้ อืม นั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวไปเรียนแล้วโต๊ะมันลำบากลูก อ่า ต่อไปอาเธอร์เอาสีอะไรดีครับ
เบ๊ะ
โอเค เอาสี black
อย่า
อ่ะ เดี๋ยวแม่ช่วยนะ
อย่า
ได้ไหม
อย่า
อ่ะ เดี๋ยวแม่ช่วยครับ อ่ะนี่
เดี๋ยวหนูอย่า
โอเค ทีละสีนะ แล้วก็ไปวางที่เดิม โอ้โห เก่งจังเลย ตอนนี้บอลลูนของเราก็เป็นหลากสีแล้วครับ ดูสิ อาเธอร์พยายามให้อยู่ในกรอบนะครับ เดี๋ยวเขาเราต้องระบายสีต่อไปอีก อือหือ
ข้างบนนู้นดีจุด
ได้ครับ
หนูจะทำให้โป่งเขาแตก
อืม อ่า ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวสีจะหักนะ
จะไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ได้หรอก เราต้องช่วยกันรักษาของไงครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีตังค์ใช่ไหม เราก็ต้องช่วยกันรักษาของ
เดี๋ยวต้องทำงานเหรอ
ใช่ครับ โอ้โห อาเธอร์นี่ลูกลูกโป่งสี black กับสี grey ที่ของ เอ่อ วูหมาป่าใช่ไหม ที่เขาเปลี่ยนโดนัทเปลี่ยนอะไรเป็นสี black สี grey ใช่ปะ แต่อันนี้เป็นของน้องอาเธอร์ระบายเองถูกต้องไหมครับ โอ้โห สวยงามมากเลย ดูสิ เด็กตั้งใจมากเลย อื้อหือ
แม่ตอนนี้เสร็จแล้ว
ไหนสีขาวๆหมดยัง เนี่ยสีขาวๆในวงกลมเนี่ย อ่า อ่า
หมดแล้วหมดแล้ว
อันหนูเอาสีอะไรต่อครับ
บู
Blue อันนี้ sky blue สีฟ้า ระบายตรงไหนดีนะ โอ้โห ข้างบนเลยเหรอครับ นี่ใช้มือขวาครับ ใช้มือขวาเราสามารถหมุนได้ลูกอ่ะ นี่อ่า โอเค นั่นแหละ สามารถหมุนได้ โอ้โห
สามารถหมุนได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
มันแข็งแรงอะไรอ่ะ
ฮะ สีของสีแบล็คไงลูก เราสามารถ อันนี้ อ่า
เนี่ยมันโลกไปหมดเลยหนูต้องระบายสีเพิ่มใหม่
ครับ อ่ะ หนูระบายนี้ยังไม่เสร็จเลย เออ น้องอาเธอร์เห็นว่าไปรวมกันสี black เลยติดมา ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ไม่เป็นไร
แบะเลยติดมาเหรอ
ใช่ครับ ไม่เป็นไร มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
วันใหม่เถอะ
ไม่ นี่ไงหายแล้ว นี่ไงลูก เห็นไหม หายแล้วเนี่ย อือฮึ
ไม่เอาหายเหรอ
ใช่ครับ โอ้โห
ฉีโลกไปเลย
<chuckles>
ไม่เอาสีนี้นะ
ครับ
แต่หนูจะเอาสีพิงค์
ไหน
หนูระบายสีพิงค์
ค่ะ
ระบายสีขาวดีกว่า
ได้ครับ อืม ใช่ เห็นป่ะนี่ แม่ให้ดูนี่ นี่แม่ให้ดู ถ้าสมมติว่ากระดาษอ่ะ มันเป็นสีทึบใช่ไหม เข้มกว่าสีขาว พอแม่วาดเข้าไปนี่ อ้าว สีขาวติดด้วย เห็นไหม แต่ถ้าน้องอาเธอร์ไปวาดในสีขาวอีกอ่ะ มันก็มองไม่เห็น เห็นไหมครับ งั้นเอาสีสีดีกว่านะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ในสีขาวมันมองไม่เห็นเหรอ
ใช่ครับ
ในสีนี้มันมองเห็นเหรอ
ใช่ครับ อ่ะ
เรนโบว์
อืม
อี
อ่ะ ระวังหักนะครับ เนี่ย ถ้าน้องอาเธอร์เล่นแรงๆมันจะหัก เอาสี yellow มั่งไหม สี
ชีเวะนู้นอ่ะ
สี black อีกแล้วเหรอ มันเขาบอกว่าให้ระบายสีลูกละอันไง น้องอาเธอร์ สี black อาเธอร์ระบายไปแล้วไงครับ จะสี black สองลูกเลยเหรอ
ใช่จดชีเบะของลูก
โอเค
หนูจะจดชีเบะของลูกเลย
ไม่เอา yellow มั่งเหรอ
โอ้ yellow
เย็น อ่ะ yellow
yellow
อ่ะ
yellow
อ่ะ อ่ะระบายสี yellow เลยครับ อัน อันนี้ดีกว่าไหมอ่ะ เดี๋ยว black อันนี้เราระบาย sky เอ่อ blue ดีกว่า อ่า เราจะได้มีหลายๆสี
เราจะได้มีหลายหลายสี
ใช่ครับ อืม yellow เนาะอาเธอร์
เราจะได้ลอยได้เลย
ใช่ครับ
เขาถือลูกโป่งเหรอ
ใช่ครับ
เขาเป่าลูกโป่งการลอยเหรอ
ครับ โอ้โห สวยงาม สวยจังเลยลูก
ใช่ หนูระบายเอง
ครับ สี yellow สี red สี brown green blue sky blue blue and black
ใช่ หนูระบาย
ใช่ครับ
แม่มารวมกับสีหนูไหมอ่ะ
รวมอะไรอ่ะ แม่รวมอะไร
เนี่ย
เขามีเศษออกมาไงลูกไม่เป็นไรครับ
มารวมกับหนูไหม
มันมีฝุ่นออกมาไงครับลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยลูก จะได้เป็นสีเรนโบว์ไงครับ อันนี้ตรงนี้
จะได้เป็นสีเรนโบว์เหรอ
ใช่ มันมีเศษออกมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะลูกนะ
ทำไมมีเฉดอ่ะ
ก็นี่ไงเวลาน้องอาเธอร์ระบายเห็นไหมมีเศษสีออกมา มันก็สามารถที่จะไปติดสีอื่นได้ไงลูก ไม่เป็นไรมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ โอ้ โอ้ยสีเหลืองอาเธอร์ระบายสวยจังครับ โอ้โห
ระบายทุกปุ่งเลย
อ้าว เอาสี orange ไหม orange ยังไม่ระบายเลย โอ้
ไม่อยากได้ออเรนจ์เหรอ
นี่ไง orange หนูยังไม่ได้ระบายไง
ไม่ใช่
อ่ะแล้วหนูอยากระบายสีอะไร สี
อยาก
สี black อีกแล้วเหรอ
เบ๊ะ
ค่าอะไรของน้องไอ้สี black อะอ้าว มันก็เป็นสีไม่สวยอะสิ
หนูจะให้มันสวยชีเบะว่ะ มันสวยเนี่ยมันสวย
ครับอ่ะนะ
หนูจะเอามาก
ได้ครับ นั้นลูกโป่งก็จะไม่เป็นสีเรนโบว์แล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค แต่เราอยากได้เรนโบว์สดใสนะ
ไง หนูหนูจะให้มันเป็นเรนโบว์
แล้วเรนโบว์ทำไมต้องมีสี black
ต้องมียีนมันรวมกันได้มันสามารถรวมกันได้เลย
อืม
มันเป็นสี
เอาเป็นสีอื่นดีไหม
โอ้โหสวยงามจังอ่ะน่ารักจังเลย
ครับ
มันจะมีฝุ่นเหรอ
ใช่
มันตอนนี้มันมีฝุ่นขึ้นมาแล้ว
เอาสี orange มั่งไหม
นึกเกิด
orange มั่งไหมครับ
อืมโอเลนป่ะ
หนูทำอะไรอยู่ครับ
อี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 ใช่หนูระบายสี
ครับ หนูอย่าไปรวมกับสีอื่นลูก เดี๋ยวมัน
เดี๋ยว
เลอะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเลอะเหรอ
ใช่ครับ
เขามีหลายสีเหรอ
ใช่ครับ
เขามีหลายสีเหรอ
นี่ อันนี้อาเธอร์เห็นเป็นสีอะไร
เป็นสีพิงค์
ไหนมองก่อนสีอะไร
เย้
อาเลส ทีนี้แม่เอาสีขาวมา เป็นอุ้ยอ้าว
เอาสีขาว
สีขาวหัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาเธอร์อย่าดึงดิ
ไม่เป็นไรค่ะแม่
อ่ะ ตอนนี้เป็นสีอะไรแล้ว red เป็นสีอะไรแล้ว
ไม่เป็นไรแม่
ตอนนี้ red เป็นสีอะไรแล้วบอกแม่สิ red เป็นสีอะไรแล้วดูหน่อย red เป็นสีอะไรแล้ว
นี่เป็นสีเล็กแหละ
เป็นสีอะไรดูดีๆ สี pink หรือเปล่า
เล็ก สีพิงค์เลย
เห็นไหม เป็นสี pink แล้วอะ สี
หนูจะให้สี
เออ
ดีมันเหรอ
ไม่เป็นไร นี่เดี๋ยวแม่จะเอากระดาษ